ผู้บรรยายเรียบแต่แฝงความซ่า ค่ำคืนนี้ ฝนตกไม่หยุดมาหลายชั่วโมงแล้ว หมู่บ้านเล็กๆริมชายปกคลุมด้วยม่านหมอกและเสียงสายฝนราวกับโลกไทยกำลังร้องไห้ ไม่มีใครรู้ว่าในความมืดนั้นมีใครบางคนกำลังเดินกลับบ้าน เสียงฝนแรงขึ้น เสียงรองเท้ากระทบน้ำ หญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อพิมพ์ เธอออกไปเก็บสมุนไพรในป่าตั้งแต่ตอนบ่าย แต่เมื่อค่ำมืดมาเยือน เธอก็ยังไม่กลับมา ชาวบ้านบางคนว่าเธอหลงทาง บางคนว่า เธอถูกของในป่าหลอกให้เดินวน เสียงลมพัด เสียงกระซิบเบาคล้ายเสียงคนเรียกชื่อพิมพ์ พิมพ์ได้ยินเสียงนั้น เรียกชื่อของเธอจากความมืด เธอพยายามเดินตาม แต่ยิ่งเดินเสียงก็ยิ่งไกลออกไป จนกระทั่ง เธอก้าวพลาดตกลงไปในหัวลึกเสียงฝนกลบเสียงร้องสุดท้ายของเธอจนหมดสิ้น เสียงฝนสะเบาเงาเสียงรองเท้าเดินแชะกลับมาอีกครั้ง คืนนั้นทั้งคืนไม่มีใครเจอพิมพ์ แต่เช้ามืดวันถัดมามีคนเห็นเธอเดินอยู่บนถนนลูกรังหน้าหมู่บ้าน ผมเปียกๆน้ำ เสื้อขาวแนบลำตัวมือถือถุงสมุนไพรแน่น เธอเดินอย่างช้าไม่พูด ไม่สบตาใคร เพียงมุ่งหน้าไปที่บ้านของเธอ เสียงประตูไม้เปิดอีด แม่ของพิมพ์ พิมพ์ ลูกหายไปมาทั้งคืน ผู้บรรยาย หญิงสาวเงยหน้าเช้า ริมฝีปากคลี่ยิ้มอ่อน แต่เย็นยะเยือกน้ำฝนหยดจากปลายผม เป็นสีแดงจาง เธอพูดเบาๆว่า พิมพ์ พิมพ์กลับบ้านแล้ว แม่ เสียงลมวิวเข้ามาในบ้าน เสียงของตกโครม ผู้บรรยาย รุ่งเช้าวันต่อมาชาวบ้านพบศพพิมพ์อยู่ในห้วยแต่ในมือเธอยังถือถุงสมุนไพรแน่น และเส้นทางกลับบ้าน มีรอยเท้าเปียกน้ำทอดยาวไปถึงหน้าประตูบ้านเธอจริง เสียงฝนเริ่มตก ผู้บรรยาย บางคืนเมื่อฝนตกหนักคนในหมู่บ้านยังคงเห็นร่างของหญิงสาว เดินกลับบ้านถือถุงสมุนไพรไว้มือ และในแสงฟ้าแลบ เธอจะหันมามองรอยยิ้มเดิมนั้นยังอยู่แต่ดวงตาว่างเปล่า ฝนซาเสียงลมหายใจเบาลงแล้วค่อยให้เงียบลง ผู้บรรยาย ไม่ใช่ทุกการกลับบ้านคือการได้กลับมาจริงเสียงเคาะประตูยามค่ำเสียงเปิดเรื่องฝนตกพรำลมพัดเสียงไม้ไผ่สีกันกรอบแก๊บ ผู้บรรยาย ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ หลังจากงานศพของพิมพ์หมู่บ้านเล็กๆริมป่าก็กลับมาเงียบงันอีกครั้ง แต่ในความเงียบนั้นยังมีบางสิ่งไม่ปกติ ก๊อก ก๊อก แม่ของพิมพ์ ใคร ใครใครเข้าประตูดึกแบบนี้ เธอเปิดประตูออกเช้าสายฝนโปรยลงจากหลังคา ไหลผ่านหน้าต่างไม้ที่สั่นไหวไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่ตรงธรณีประตูมีรอยเท้าเปียกน้ำเล็กเรียวและทอดยาวเข้าไปบ้าน เสียงลมหวิว เสียงฝนกระแทกหลังคาแรงขึ้น ผู้บรรยาย คืนนั้นแม่ของพิมพ์ฝันเห็นลูกสาวยืนอยู่ปลายเตียง ผมเปียกๆน้ำหยดลงบนพื้นเป็นวงกลม พิมพ์พูดเพียงประโยคเดียวเสียงเบา แต่ชัดเจนพิมพ์ แม่ อย่าเปิดประตู ถ้าได้ยินเสียงเคาะนะ เสียงฟ้าผ่าเปรี้ยง รุ่งเช้า เพื่อนบ้านชื่อยายแสงถูกพบเป็นลมอยู่หน้าบ้าน เธอพูดด้วยเสียงสั่น ว่าเมื่อคืนมีคนมาเคาะประตูสามครั้งเหมือนกัน เธอถามว่าใคร แต่ไม่มีเสียงตอบ เธอจึงแง้มประตูออกนิดเดียว แล้วเห็นผู้หญิงในชุดขาวยืนอยู่กลางฝน ก้มหน้ามีน้ำฝนสีแดงหยดจากปลายผม เสียงกระซิบเบากลับบ้าน หลังจากคืนนั้นทุกบ้านเริ่มได้ยินเสียงเคาะประตูตอนฝนตก บางบ้านบอกว่าเห็นเงาคนเดินผ่านหน้าต่าง บางคนได้กลิ่นดินเปียกแรงจนแทบหายใจไม่ออก มีเพียงคนเดียวที่ไม่กลัวคือแม่ของพิมพ์ พิมพ์ ถ้าลูกยังอยู่กลับมาหาแม่เถอะ แม่จะไม่เปิดประตูแต่แม่จะรอตรงนี้ทุกคืนฝนตก เสียงฝนตกเช้าเสียงกล่อมเด็กเบาคล้อยช้า คืนต่อมาฝนตกหนักอีกครั้งเสียงเคาะประตูดังขึ้น ช้า ก๊อกก๊อก ก๊อก แม่ของพิมพ์นั่งนิ่งมือกำพระแน่นน้ำตาไหล แต่ไม่เปิดประตูเสียงฝนเงียบลงอย่างช้า และจากนั้น ก็ไม่มีใครได้ยินเสียงเคาะอีกเลย เสียงลมหยุดเสียงแมงกลางคืนดังขึ้น บางคนเชื่อว่า วิญญาณของพิมพ์ได้กลับไปสู่ที่ของเธอแล้ว แต่บางคนว่าในคืนฝนตก หากคุณได้ยินเสียงเคาะประตูสามครั้ง อย่าพูด อย่าขยับ เพียงภาวนาเบาในใจ Open quote กลับบ้านเถอะพิมพ์ close quote เสียงฝนพรำเบาปิดท้าย เพราะบางวิญญาณไม่ได้ต้องการจะหลอกใครแค่อยากกลับบ้านเท่านั้นเอง คืนฝนพรำสา เสียงร้องจากบ่อน้ำหลังบ้าน หลังจากคืนที่เสียงเคาะประตูหายไป หมู่บ้านก็กลับมาสงบอีกครั้ง ไม่มีใครพูดถึงพิมพ์อีก ทุกคนพยายามใช้ชีวิตตามเดิม แต่ความเงียบที่เข้ามาแทน กลับดู แปลกประหลาดอย่างบอกไม่ถูก แม่ของพิมพ์ยังคงอยู่บ้านหลังเดิม บ้านไม้เก่าที่มีบ่อน้ำอยู่หลังบ้านบ่อน้ำที่ขุดไว้ตั้งแต่รุ่นปู่ย่า มีฝาปิดไม้เก่าคลุมไว้ฝาปิดนั้น มักชื้นตลอดเวลา เพราะน้ำฝนจากหลังคาไหลลงมาเสมอคืนหนึ่ง ฝนตกหนักอีกครั้ง แม่ของพิมพ์ตื่นขึ้นกลางดึก เพราะได้ยินเสียงบางอย่างเสียงนั้นเบาแต่ชัดเจน เหมือนเสียงคนร้องไห้ลอดขึ้นมาจากใต้พื้น เธอนั่งนิ่ง ฟังอยู่ครู่หนึ่ง เสียงนั้นยังไม่หยุด มันดังขึ้นเรื่อย จนเธอแน่ใจว่ามันมาจากบ่อน้ำหลังบ้าน แม่หยิบไฟฉายเดินฝ่าฝนออกไปข้างหลังบ้าน เสียงร้องยังคงดังอยู่ คาดห่วงเป็นช่วงเหมือนเสียงคนสะอื้นในน้ำ เธอส่องไฟลงไปที่ฝาปิดบ่อ เห็นน้ำในนั้นขุ่นมัว แต่สิ่งที่ทำให้เธอขนลุกจนชะงัก คือฟองอากาศเล็กๆที่ลอยขึ้นมาตรงกลางบ่อ เหมือนมีบางสิ่งอยู่ข้างล่างกำลังจะขึ้นมาเช้ามืดวันต่อมา เธอเล่าเรื่องทั้งหมดให้ยายแสงฟัง ยายแสงหน้าซีดทันทีแล้วพูดเสียงเบา อย่าไปยุ่งกับบ่อน้ำนั่นเลยลูกเอยพิมพ์เคยเอาสมุนไพรไปแช่ไว้ตรงนั้นก่อนหายตัววันสุดท้าย ตั้งแต่วันนั้นแม่ของพิมพ์เริ่มได้ยินเสียงนั้นบ่อยขึ้น ทุกคืนฝนตกจะมีเสียงร้องแผ่วๆลอดขึ้นมาจากบ่อ บางครั้งเธอได้ยินเสียงเรียกชื่อของเธอด้วยย้ำเสียงที่คุ้นเคยเหลือเกิน คืนหนึ่ง เธอตัดสินใจเปิดฝาบ่อออก กลิ่นอับชื้นคละคลุ้งออกมาอย่างแรง น้ำในบ่อมีสีคล้ำดำ และมีบางสิ่งลอยอยู่ในนั้น ตอนแรกเธอนึกว่าเป็นเศษไม้ แต่เมื่อมองดีมันคือถุงผ้าสีขาว ถุงที่พิมพ์เคยใช้ใส่สมุนไพร มือของแม่สั่นเทาเธอใช้ตะขอเกี่ยวถุงนั้นขึ้นมา แต่พอปลายตะขอแตะโดนน้ำ เสียงร้องไห้ก็ดังขึ้นอีกครั้ง ดังชัดเจนเหมือนคนอยู่ตรงข้างหู อย่าทิ้งพิมพ์ไว้ตรงนี้ แม่ตกใจจนปล่อยตะขอหล่นไปในบ่อ เธอถอยหลังสะดุดล้ม แต่ยังคงมองเห็นฟองอากาศผุดขึ้นไม่หยุด และในแสงฟ้าแลบที่ส่องลงมา เธอเห็นใบหน้าเปียกน้ำของพิมพ์ลอยขึ้นมาเหนือผิวน้ำ รอยยิ้มของเธอยังเหมือนเดิม แต่ดวงตากลับว่างเปล่า หลังคืนนั้น ไม่มีใครเห็นแม่ของพิมพ์อีกเลย เมื่อชาวบ้านมาตามหา พวกเขาพบเพียงฝาบ่อที่เปิดอยู่ และรอยเท้าเปียกน้ำเล็กๆเดินวนอยู่รอบบ่อ ก่อนจะหายไปในทิศทางเดียวกับทางเข้าป่า ทุกวันนี้เวลาฝนตกกลางคืน คนในหมู่บ้านบอกว่าจะได้ยินเสียงผู้หญิงสองคนร้องไห้แผ่วๆมาจากหลังบ้าน เสียงหนึ่งอ่อนโยน เหมือนแม่ อีกเสียงหนึ่งสราและเย็น เหมือนลูก และเมื่อฟ้าผ่าแสงแวบลงมา บางคนก็เห็นพวกเธอยืนอยู่ข้างกัน มือหนึ่งถือถุงสมุนไพร อีกมือหนึ่ง จับมือของอีกคนไว้แน่น ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ่อน้ำหลังบ้านนั้นอีกเลย